สวัสดีค่ะ ป้าเดือนสิให้มาเบิ่งต้นอันนี้ มันเป็นป้าเดือนเอามาปลูก มันเป็นใบสอยๆ เพิ่นเอิ้นต้นอิหยังบุ ป้าเดือนก็บ่รู้จัก เขาบอกอยู่ก็แฮ่งลืม อันนั้นต้นนางกวัก ป้าเดือนเอามาจากบ้านแม่ป้าเดือน กำลังสิป่งหน่อ ซุมหนึ่งออกใบใหญ่แล้ว นี่อีกกระถางหนึ่ง กำลังป่งหน่ออุปุอิปิขึ้นมา พุ้นหน่อกำลังหลาย ป้าเดือนเอามาปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ เอามาจากโงยจากเหง้าอยู่เฮือนป้าเดือนหลายหลาย ป้าเดือนก็เลยเอาโงยเอากอมันมา เอากอมันมาปลูก กำลังแตก ตุ่มตุปูติปีขึ้นมาพุ้นน่ะ อันนี้จักต้นอิหยังดอก งามงาม แต่ว่าเป็นแต่ใบเด้ ใบสวยๆ ป้าเดือนบ่รู้จักฮอดชื่อมัน บ่รู้จักฮอดชื่อมันเนาะค่ะเนาะ ต้นสนป้าเดือนก็งามงาม สนซุมนี้ป้าเดือนเพาะจากขวดเนาะค่ะเนาะ นี่ป้าเดือนเพาะจากขวด เพาะจากขวดน้ำ เบิ่งสูงใหญ่ใหญ่พุ้นน่ะ สูงใหญ่คัก สนพุ้นน่ะ ป้าเดือนเพาะไว้หลายหลาย สนป้าเดือน อันนี้ก็สนอีกใบหนึ่ง อันนี้ก็เพาะจากขวดคือกันเด้อค่ะเด้อ กับหมากนาว อันป้าเดือนเพาะจากขวด เพาะจากขวดป้าเดือนลองเบิ่ง มันมีผลดีอย่างหนึ่งคือกันกับแช่น้ำเป็นเดือนก็บ่ตายเนาะค่ะเนาะ พุ้นต้นพุ้น ที่ว่าป้าเดือนเว้าให้ฟัง แช่น้ำจั่งใดก็บ่ตาย นี่ล่ะ ผลจากเฮาปลูกขวด มันสิทนน้ำเนาะค่ะเนาะ ทน ทน ทนน้ำ นี่ป้าเดือนปลูกขวดแบบนี้ ปลูกใส่ขวดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ อย่าให้อากาศเข้า เดี๋ยวอันนี้ป้าเดือนปลูกใหม่ อันนี้ตัดมาใหม่ปลูกใหม่ บ่ทันได้เกิดฮาก ป้าเดือนชำหมากนาว บ่ตอนชำในขวดเอาไปปลูก อันนี้เริ่มเกิดฮากแล้ว เกิดฮากน้อยๆแล้ว เห็นบ่น่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย กำลังเกิดฮาก เห็นบ่ ฮากน้อยๆมันกำลังโผล่ขึ้นมา อันนี้เกิดฮากน้อยๆแล้ว ฮากน้อยกำลังโผล่ขึ้นมา ป้าเดือนเอาหมากนาวมาชำไว้เนาะค่ะเนาะ อันหมากนาวซุมนี้ป้าเดือนเอามาจากบ้านแม่ป้าเดือนดกดก น้ำก็หลาย เปียกก็บาง จักหมากนาวอิหยัง เบิ่งมันกำลังออกฮาก ฮากกำลังตุ่มติปีออกมา กำลังออกฮาก ป้าเดือนเอามาจากบ้านแม่ป้าเดือนเนาะค่ะเนาะ มาให้พี่น้องเบิ่งนำ ป้าเดือนเอาเฮ็ดแบบนี้มา ต้านบ้านโคกกลางพุ้นน่ะ ป้าเดือนเฮ็ดใส่ขวดมาเลย เราขึ้นใส่รถเมล์มา เต็มกล่องเลย ป้าเดือนเอามา เฮ็ดมาไว้ถ้าปลูกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหมากมันดกดก ที่แรกป้าเดือนว่าสิตอนเอามา สั่วมันสิได้ เราต้องกลับไปอีก จั่งค่อยสิไปตัดได้แนวตอนเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็เลยเฮ็ดจั่งซี้มาจั่งค่อยไว คันได้อยู่โดนๆ คันไปอยู่ถาวรป้าเดือนสิไปตอนเนาะ คันบ่ตอนก็สิเอาไปเฮ็ด เขาเอิ้นเสียบกิ่ง เพราะว่ามันนั่นจั่งค่อยแข็งแรงดี แต่อันนี้ก็แข็งแรงดีคือกัน เบิ่งป้าเดือนปลูกไว้ ป้าเดือนสิให้เบิ่งเด้อ สิอัปเดตให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีก อันนี้ต้นยอป้าเดือนเนาะ ป้าเดือนสิพาเบิ่ง อันนี้ต้นส้มป้าเดือนเพาะไว้ นี่ต้นส้ม งามๆ เดือนสิให้เบิ่ง นี่น้ำขังมันเป็นเดือนแล้วนี่ เห็นบ่ มันหัวแต่น้ำแห้ง ป้าเดือนสิเอาน้ำมาหดมันอีกอยู่นี่ น้ำขังเบิดปีเบิดชาติก็บ่เป็นหยัง อันนี้ป้าเดือนปลูกจากขวดเด้อค่ะนี่ ใหญ่เติบแล้ว ปลูกจากขวด ป้าเดือนบ่ทันหดน้ำอยู่มื้อนี้ เพราะว่ามื้อวานฝนหัวแต่ตก มื้อนี้ยังค่อยสิหดน้ำมันใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะผลดีของบักนาว ซุมเฮาปักใส่ขวด ทนน้ำ น้ำขังจั่งใดก็บ่เป็นหยัง นี่น้ำขังจนว่าเต็มพี้ จักว่าจักมื้อ ฝนตกใส่บางหั้นก็บ่ตาย ดีจั่งซี้ อันนั้นก็คือกัน ป้าเดือนสิมาเฮ็ดแบบเดียวกันนี่ล่ะ เอาไปปลูกก็ต้นใหญ่อยู่เด้ ป้าเดือนเคยเฮ็ดตั้งแต่โดนๆ ต้นใหญ่อยู่เนาะค่ะเนาะ อันนั้นต้นนั่น ต้นแห้วป้าเดือนนะค่ะเด้อ เบิ่งต้นแห้ว น้ำแห้งแล้ว ป้าเดือนสิเอาน้ำมาขังมันไว้อีก มื้อนี้น้ำแห้งแล้ว เบิ่งก้านมันสูงสูงพู้นน่ะ สูงลิ่วเลย สูงคัก เบิ่งป้าเดือนให้เบิ่ง อันนี้ต้นแห้วเนาะ ผักบุ้งมันมาเกิดนำ นี่ต้นแห้วป้าเดือน กำลังแตกกอหลายแล้ว ป้าเดือนเกิดมาก็บ่เคยเห็นต้นแห้ว เลยลองเอาหัวมาปักลองเบิ่ง เลยเห็นแล้ว บัดใดแท้ต้นมันเป็นคือกันกับเป็นหลอดกลมๆ ขึ้นเนาะค่ะเนาะ ว่าคือไหลก็บ่แม่น แล้วเป็นคือกันกับต้นหอมนี่ ยาว แต่ว่ามันยาวขึ้น ยาวขึ้น ยาวขึ้นเนาะ ยาวขึ้นจนสุดพู้นน่ะ มึงดูยาวคักหลายพู้นน่ะ สุดปลายเลยพู้นน่ะ ยาวคัก ยาวแน่ ยาวคักคัก อันนี้ก็ต้นอินทผลัมป้าเดือนปีนี้ใหญ่เติบแล้วเห็นบ่ ป้าเดือนเอาเม็ดมาปลูกไว้ ป้าเดือนได้หลายกระถางอยู่ พู้นอีกกระถางหนึ่ง ได้ห้าหกเจ็ดกระถางอยู่เนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนสิปล่อยมันใหญ่ ปลูกไว้เบิ่ง จักสิเป็นตัวผู้ตัวแม่ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ต้นอินทผลัม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณเทิงเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พาเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ให้เจริญรุ่งเรือง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน หวัดดีค่ะ